ครับอันนี้ก็เป็นรายการอุปลาซิวสูตรบ่าวหยองครับผม เออ ลีลาลีลา อ่าขิงไข่เห็นป่ะ
แม่นครับ
ขิงไข่พริกหอมกระเทียมกันโขลกลงไปเลยครับผม ใส่รสดีผงชูรสลงไปเรียบร้อยใส่เกลือลงไปเรียบร้อย
เกลือไปด้วย เกลือยัง
เดี๋ยวเกลือยังบ่ โอเค
น้อยนะ
จัดเต็มจัดเต็ม
เออข้นครับวะ
เอาเอง อ่าเข้าถึงเนื้อถึงหนัง โอ้เหลืองเจ็ดเวทเลยเนาะบ่าวหยอง
อู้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  เหลืองอุ้ยหู โอ้ยแมงเมาหลายหัวแมงเมา
แมงเมาหัวแมงเมาใส่เลยวะมันบ่เบื่อดอก
บ่เบื่อดอกเห็นมันละ หน้าทุบ นะเก็บพริกอ่อนก่อน
อ่าทุบ เอาเก็บพริกอ่อน โอเคเลยบ่าวหยอง ผมอุปลาซิวสูตรบ่าวหยองครับ
โอ้พี่ดุ่มเขาเบ็ดมาเลย น่ารักน่าถอด
เอา
โอ้ยหิว
อืมรอครับผมรอปลาซิวรอน้ำเดือดหน่อยนึง ให้ลูกโดด
อันนี้มกวะนี่
โอ้ น้ำปลาแดกหน่อยนึงปุ๊บ
โอ้ยบ่นอนนะครับ หลายเติบอยู่ลุง
โอ้หลายเติบ
<laughs>
เขาใส่หลายเติบ
โอ้ใส่ลูกโดดใส่บังพริกแท้ๆมาลูกโดดนี่เนาะบ่าวหยองเอ้ย
ว้า
เอาฮอนแล้วฮอนแล้วพอดีเลยยกมาเลย
ไม่รู้แน่นอน
มานั่งมานั่งนั่ง
ครับ
ดับเครื่องมาดิ
ครับ
ดับเครื่องรถก่อน
ไม่เดี๋ยว เดินทางต่อครับ
ไปทางไหนนักเรียน
วันนี้
ไปไปใส่เสียกล้องไปกรุงเทพ
กรุงเทพครับ
ฮะ
ไปบางกอกครับ
ป๊าดคือมันแท้
ไปบางกอกมื้อนี้
เนี่ยกลับมาเมื่อไหร่
มุกสองมือพุ่นละครับวันอาทิตย์พุ่นละ
อ๋อ อ๋อ
วันอาทิตย์
เอ้าชิมเลยบ่เนี่ย
เอาดิบดิบ แดมปลาดิบ ตบตบไก่กินข้าวก่อนนะกัน
โอ้ย
ต้มไก่ต้มไก่เร็วเร็ว
แล้ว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  กินข้าวก่อนค่อยเดินทางดับเครื่องรถเร็ว มันสิพาไว้
โอ้ต้มปลาแดกต้มน้ำปลาไหลซุป
ตัวน้ำปลา
ตัวใส่ก่อนกะคือใส่ก่อน เทเลยเดี๋ยวแล้วเอามา
แม่นะครับ เดี๋ยวเราเนาะ
แม่น จัดลงไป ใส่ดอกคาเล่นปะ อืมหอมดอกคา หอมถึงดอกคาหอมถึงน้ำน้ำปลาแดกล่ะ ดอกคานัวคักเลยนัวคักเลย เดี๋ยวไปขามอนก่อน
อันสม ความเปรี้ยวมันอยู่นี่ ไอ้ความเปรี้ยวคามันเขากัน แรงแรงแรง พอมัน
จัดไปจัดไปอย่าให้เสีย
พอมันหอนแล้วปลาเขาตักใส่อย่างเดียวเขาห้ามคนมันสิเข้า
อืม แมนอยู่แล้วมันสิเข้าเนาะ
เข้าเข้า
ใส่คือซุกทีเดียว
ครับ
นี่มันสิไอ้ นี่ขาเข้าเลย ผมบอกว่า เฮ้ยมันมือเมาขาเทีย
ขาเนี้ย
ขาคล้องนะครับ
เยอะคนยังหายเลย
โอเค
ปิดฝา
เอายังปิดฝา
อืม
เอายังปิดฝา
เฮ้ย
โอ้โอ้
อืมมันน้อย
ฝาอยู่เงิน
มันนี่ฝาอยู่แบบมอมอไปสิ
นี่
เขาห้ามเขย่าเลยเขาให้ขยับได้
คนเล่บ่
ก็เล่ได้ หามาสอนคนเหรอ
ปรากฏว่าเป็นปลา
ปรากฏว่าเป็นปรากฏ <laughs> ที่ชอบกินของเมนมันวะ แซ่บ
แม่ครับ
เอาเดี๋ยว
เอาเอามากินข้าวก่อนกินข้าวด้วยกัน
สลัดก็เสร็จ
กินข้าวด้วยกัน
เดี๋ยวจะเดินทางมาครับ
อืมอุปาครับอุปา ให้กินอุปาซิวก่อน
ลูกปลาครับลูกปลาเอาบอก
นี่ดิ อุปาซิวอุปาซิว
เสียบมัน
ขึ้นมาก่อน
เดี๋ยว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  วันนี้มันเจอดาราของแท้ครับ เดี๋ยวจัดสักหน่อยสิ